สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องชอบSeries ขอนำเสนอภาพยนตร์จีนแนวสร้างกำลังใจนำแสดงโดยเจียหลิง นักแสดงตลกและเป็นผู้กำกับหญิงเดี่ยวที่มีรายได้สูงสุดในโลก และด้วยคาแรคเตอร์ที่เป็นสาว plus size มานานหลายปี หลังจากหนังเรื่องนี้ที่เจียหลิงเป็นทั้งผู้กำกับและนักแสดงนำออกฉาย ทุกคนถึงได้รู้ว่าที่เจียหลิงหายหน้าออกจากสื่อไปเป็นปี ก็เพราะเธอลงทุนลดน้ำหนักเพื่อความสมจริงในบทบาทจากน้ำหนักตัว100กว่าโลเหลือ 58 โล พร้อมกับรูปร่างแบบสวยสับเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อที่ใครเห็นก็ไม่อยากเชื่อว่าเจียหลิงจะทำได้ เริ่มเปิดมาที่นางเอกของเรื่องตู้เลออิง ลูกสาวคนโตของร้านขายของชำเจ้าของน้ำหนัก100กว่าโลที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่ลาออกจากงานมาอยู่บ้านทำแค่นอนและกิน กินและนอนเท่านั้นในชีวิต แม่กับน้องสาวที่ทนเห็นมานานจนเกินกว่าจะบรรยายเพราะรู้ว่ามีญาติทำงานอยู่รายการฝันที่เป็นจริง ช่วยคนอ้วนหางานได้ แม่ก็เลยเรียกให้มาดูสภาพของนางเอกเพื่อจะได้ทำคอนเทนต์กับเขาบ้าง แต่เพราะไม่ได้บอกกล่าวกันก่อนพอเนตื่นนอน และโดนแม่กับน้องจับมาให้ญาติที่ว่ามาสัมภาษณ์ถ่ายคลิปไปด้วยนายเอกที่ไม่ชอบอยู่แล้ว พอมาได้ยินแม่บ่นไปซ้ำๆตอกย้ำว่าเธอเป็นตัวไร้ประโยชน์นายเอกก็เลยบอกลา แต่พอจะลุกหนีนายเอกก็ต้องฉากกับน้องสาวที่เข้ามาขวางด่าใส่ ที่นายเอกทำตัวเป็นภาระให้พ่อแม่เลี้ยงอยู่แบบนี้นายเอกทนอยู่ต่อที่บ้านไม่ได้ก็ใช้วิธีหนีหน้าออกมาข้างนอก เธอโทรตามแฟนกับเพื่อนสนิทให้มาหา โดยไม่รู้ว่าแฟนกับเพื่อนสนิทแอบคิดไม่ซื่อคบกันลับหลัง จนนอนกันไปถึงไหนแล้ว และพอนอนกันจนท้องแฟนของนางเอกก็เลยตัดสินใจที่จะบอกความจริง ในเมื่อหนีหน้ากันไม่พ้น เพราะงั้นระหว่างที่นางเอกกำลังเซ็งกับเรื่องที่บ้านพอแฟนมาบอกเลิกเพราะมีคนอื่น จากที่พูดไม่ออกอยู่แล้วก็พูดไม่ออกยิ่งกว่าเก่าเมื่อรู้ว่ามือที่3ก็คือเพื่อนสนิทที่เธอไว้ใจที่สุดในชีวิตคนนี้นั่นเอง และแทนที่เพื่อนสนิทของนางเอกจะสำนึกยังกล้ามาขอให้นางเอกไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวในวันแต่งงานที่เตรียมไว้อีก โดยเหตุผลที่ไม่อยากให้คนอื่น มองว่าตัวเองเป็นมือที่3ของใคร ชีวิตที่ไม่เคยสมหวังของนางเอกผ่านไปอย่างช้าๆอีกวันด้วยการกินและนอนเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา เช้านี้พอนางเอกลงมากินข้าวแม่ก็ตะล่อมให้เซ็นเอกสารยกบ้านที่ยายให้ไว้ให้กับน้องสาวที่ปากดีเมื่อวันก่อน ลูกของน้องสาวจะได้เข้าเรียนโรงเรียนใกล้บ้านนางเอกยอมให้เพราะรู้ว่าแม่สงสารน้องที่เลิกกับสามี แต่เพราะความจริงคือน้องนั่นแหละตัวดีที่แอบไปมีคนอื่น ลูกก็ไม่ใช่ของเขา ผู้ชายไม่เอาผิดก็บุญแค่ไหนแล้ว น้องของนางเอกที่กำลังยิ้มอย่างสมหวัง พอได้ยินนางเอกเอาอดีตมาประจานก็ของขึ้นด่าใส่นางเอกที่ทำตัวไร้ประโยชน์ไม่เคยช่วยอะไรที่บ้านขี้เหร่ขนาดนี้สักวันนางเอกก็คงจะโดนแฟนทิ้งนางเอกที่เอาแต่เงียบให้น้องด่า พอถูกจี้จุดเรื่องแฟนไปมีคนอื่น ก็ไม่ทนเหมือนกันว่าแล้วศึกความโต๊ะก็เริ่มขึ้นนางเอกโดนน้องผลักหงายหลังก็โจรตบใส่ไม่ยั้งถ้าแม่ไม่เข้ามาตีเรียงตัวจับแยกนางเอกก็คงเจ็บตัวมากกว่านี้นางเอกโกรธจนอยู่ต่อไม่ได้เข้ามาเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า แม่ที่ตามมาดูแทนที่จะห้ามกลับสนับสนุนเต็มที่นางเอกจะได้ออกไปทำอะไรอย่างอื่นในชีวิตบ้าง ไม่ใช่อยู่กับการนอนและกินไปวันๆอย่างที่เป็นนางเอกลากกระเป๋าไปตายเอาดาบหน้า แต่จากที่จะหยิงไม่เอาเงินแม่สักบาทพอเจอค่าห้องเช่าเข้าไปก็ไม่รอดจะต่อราคาก็ไม่กล้า สุดท้ายก็ต้องเอาเงินแม่ที่โอนมาให้เมื่อรู้ว่าเธอกำลังร้อนเงิน จบจากเรื่องห้องเนกก็มาหางานทำที่บังเอิญได้งานร้านปิ้งย่างเพราะพนักงานเพิ่งโดนไล่ออกไป นายเอกยังได้เพื่อนใหม่เป็นเพื่อนร่วมงานรุ่นพี่ที่ดูเข้าใจชีวิตเจออะไรมามากมายเพิ่มอีกคน เย็นนั้นระหว่างที่นายเอกกำลังจะไปเอาบุหรี่ที่รถให้เถ้าแก่พอเห็นมีคนมายืนฉี่อยู่ริมกำแพงหน้าค่ายมวยแถวร้านก็เลยตกใจมือไปโดนที่ปัดน้ำฝนยังไม่พอยังไปเปิดไฟส่องทางจนสว่างไปทั้งถนนเห็นหมดว่ามีคนมายืนฉี่อยู่ส่วนคนที่ยืนฉี่พอโดนประจานขนาดนี้ก็เข้ามาเอาเรื่องแต่พอรู้ว่านายเอกไม่ได้ตั้งใจไม่ได้แกล้งเขาเรื่องมันก็เลยจบที่การแยกย้ายไปแต่เพราะคนที่ยืนฉี่ลืมนวมมาไว้นายเอกก็เลยเอามาคืนให้ในวันรุ่งขึ้นเธอถึงได้รู้ว่าห้าวคุณคนที่ยืนฉี่เมื่อคืนเป็นโค้ชมวยอยู่ที่ค่ายมวยนั่นและทันทีที่ส่งคืนกันเสร็จนายเอกก็โดนเจ๊ที่อยู่หน้าร้านตื้อขายคอต่อยมวยดึงเข้ากลุ่มไลน์ที่มีห้าวคุณโค้ชมวยอยู่อีกคนนายเอกที่เพิ่งออกมาเจอโลกกว้างเจอผู้ชายอื่นในชีวิตใช้ไลน์อะไรก็ไม่ค่อยเป็นแต่เพราะความอยากรู้เรื่องราวของโค้ชมวยที่โดนใจนายเอกก็เลยเข้าไปส่องแต่ส่องไปส่องมาดันกดผิดเขาแอบเป็นเพื่อนไปซะงั้นห้าวคุณโค้ชมวยมือใหม่พอถูกเจ้าของค่ายสั่งให้ไปหาลูกค้าเพิ่มดึงให้ไปออกงานบูธที่จัดให้พรุ่งนี้คนที่พูดไม่เก่งอย่างเขาก็เลยต้องทักหานางเอกที่ดูตรงกลุ่มที่สุดนัดเจอเธอที่สวนสาธารณะแต่พอนางเอกบอกเพื่อนร่วมงานรุ่นพี่หัวใจที่กำลังพองโตก็ฟีบแทบไม่ทันเมื่อเพื่อนร่วมงานรุ่นพี่ผู้มีประสบการณ์ confirm มาเลยว่าถ้าผู้ชายที่เพิ่งรู้จักแล้วนัดออกไปหาก็มีแค่2อย่างไม่ชวนไปนอนก็ชวนสมัครสมาชิกแต่สำหรับเบ้าหน้าอย่างเธอกับนางเอกอย่างแรกไม่มีทางเป็นไปได้ก็เหลือแค่อย่างสุดท้ายชวนไปสมัครสมาชิกแต่ถึงจะถูกห้ามหัวใจที่เรียกร้องมันก็สั่งให้เด็กมาตามนัดด้วยความหวังเล็กๆว่ามันจะไม่ใช่แต่สุดท้ายก็ไม่วายถูกหลอกให้มาดูงานสมัครสมาชิกจริงๆห้าวคุณโค้ชมวยมือใหม่ที่เสี่ยงเข้าใกล้นางเอกเพราะหวังจะสร้างผลงานกับเขาบ้างทั้งที่ใจไม่ชอบงานขายแบบนี้เลยสักนิดถ้าไม่ได้เจ้าของค่ายส่งสัญญาณให้ถอดเสื้อคลุมให้นางเอกเขาก็ไม่รู้จะหว่านเสน่ห์ที่มีอยู่อันน้อยนิดต่อยังไงแต่ที่จริงที่ทำให้เนกประทับใจมันไม่ใช่เพราะเสื้อแต่เป็นเพราะคำพูดของห้าวคุณที่ว่าคนเราต้องมีความฝันและเราก็ต้องพยายามทำเพื่อให้ฝันเป็นจริงนั่นต่างหากถึงทำให้นางเอกตัดสินใจสมัครเรียนมวยกับเขาจากนั้นมานางเอกก็เข้าคอร์สต่อยมวยกับห้าวคุณที่โหดจริงอะไรจริงไม่มีใจดีกับเธอเลยสักนิดแต่ก็สนิทกันมากขึ้นไม่ใช่คนแปลกหน้าต่อกันจนกระทั่งวันหนึ่งเมื่อทางค่ายจัดแข่งคัดเลือกโค้ชไปแข่งกับเขตอื่นพอเห็นภาพห้าวคุณที่มุ่งมั่นกับการต่อยมวยตรงหน้าก็ยิ่งรู้สึกว่าห้าวคุณเท่ยิ่งกว่าใครถึงสุดท้ายเขาจะไม่ได้ไปต่อก็ตามนายเอกนั่งดื่มเป็นเพื่อนห้าวคุณอยู่ที่ร้านยอมกินกบเอาใจเขาเพราะรู้ว่าเขาคงเสียใจไม่น้อยที่ซ้อมหนักขนาดนี้ยังแพ้เด็กรุ่นน้องไปได้แต่ปากที่พูดว่าทำใจได้พอกินเหล้าได้ที่ห้าวคุณก็ด่ากราดด้วยความเสียใจและโกรธทำไมจะไม่รู้ที่เจ้าของค่ายให้เด็กรุ่นน้องนั่นชนะก็เพราะอยากใช้ดึงคนเข้ามาสมัครเรียนที่ค่ายต่างหากคือเหตุผลนายเอกลากห้าวคุณที่เมาหนักกลับมาที่ห้องก่อนจะปล่อยตัวไปตามที่ใจเรียกร้องเมื่อห้าวคุณดึงตัวเธอเข้าไปหา และเมื่อทุกอย่างผ่านไปเหมือนผีผลักฮาวคุณก็ย้ายมาอยู่กับนางเอกแบบไม่ต้องบอกอะไรกันมาก รู้กันแค่สองคนว่าคบกันนางเอกที่ไปรู้มาว่าครูฝึกรุ่นน้องของฮาวคุณไม่ได้อยากไปแข่ง เธอก็เลยเอาเงินเดือนทั้งหมดทั้งเดือนนี้และเดือนหน้าไปแลกโอกาสกลับมาให้ฮาวคุณ และเมื่อฮาวคุณถูกเรียกกลับไปแข่งนางเอกก็ทำหน้าที่แฟนส่งสวยทุกอย่างให้เต็มที่ รวมถึงคอยเป็นกำลังใจให้ แต่เมื่อถึงวันแข่งก่อนที่ฮาวคุณจะขึ้นชก พอเนกมาส่งอาหารแล้วรู้ว่าฮาวคุณรับเงินล้มมวย เงินสำคัญกว่าชัยชนะ ความฝันที่เขาเคยบอกนายเอกก็หมดคำจะพูด เพราะถ้าเป็นเธอชนะสักครั้งในชีวิตมันสำคัญกว่าเงินฮาวคุณด่าใส่นายเอกต่อหน้าคนอื่นที่เข้ามาในห้องพักกลบเกลื่อนความรู้สึกของตัวเอง และนายเอกให้ไปพ้นหน้าเขากับเธอไม่ได้เป็นอะไรกันนายเอกที่กำลังเศร้ากับการที่ฮาวคุณยอมขายศักดิ์ศรีพอกลับมาที่ร้านแล้วโดนเถ้าแก่ลวนลามอีกก็ฟิวขาดต่อยจนเรื่องไปจบที่โรงพัก ดีที่ได้ลูกพี่ลูกน้องที่อยู่รายการทีวีคนนั้นมาช่วยจัดการให้ทั้งที่นายเอกตัดสายเธอมาตลอด เพราะงั้นพอนายเอกเห็นว่าลูกพี่ลูกน้องยอมตากฝนลำบากเพื่อเธอทั้งที่เป็นแค่ญาติห่างๆนายเอกก็เลยเปลี่ยนใจยอมตกลงไปร่วมรายการให้นายเอกถูกจับไปยืนอยู่บนเวทีตื่นเต้นจนพูดอะไรไม่ถูกได้แต่พูดตามที่ญาติสั่งผ่านไมค์ที่ติดหูไว้ที่พูดไปก็สมเพชตัวเองหนักกว่าเก่าทำไมต้องพูดให้คนอื่นดูถูกตัวเธอขนาดนี้แล้วจุดพีคที่สุดที่ทำให้เนกช็อกก็คือคลิปที่เธอกับน้องเถียงกันวันที่มีคนมาถ่ายทำรายการที่บ้านมันถูกตัดต่อกลายเป็นว่าเธออกตัญญูก้าวร้าวด่าแม่ที่หวังดีไปซะอย่างนั้นแล้วทันทีที่คนในห้องส่งและพิธีกรในรายการเห็นเสียงด่าก็ลอยมาจนนางเอกไม่รู้จะทำยังไงสุดท้ายก็เลยต้องทำตามที่ญาติบอกแกล้งล้มหมดสติมันตรงนั้น และเพราะความเสียใจผิดหวังจนถึงที่สุดที่โลกและคนรอบข้างไม่ใจดีกับเธอเลยสักนิดนายก็เลยตัดสินใจมาสมัครลงแข่งต่อยมวยที่ถึงวันนี้จะไม่ผ่านเกณฑ์เธอก็จะสมัครจนกว่าจะผ่านจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีที่นายเอกซ้อมมวยอย่างจริงจังน้ำหนักกว่า100 โลที่เคยมีก็ค่อยๆหายไปที่ในที่สุดเธอก็ทำได้ผ่านเกณฑ์เข้าลงแข่งได้ตามที่ต้องการพ่อของนายเอกที่ไม่เจอนายเอกมานานพอมาเจอก็รับรู้ถึงความเปลี่ยนไปไม่ใช่แค่รูปร่างแต่เป็นนิสัยจากที่ยอมคนมาตลอดมาตอนนี้นางเอกยอมแค่ใจของเธอเองเท่านั้นแล้วไม่นานนักข่าวดีที่นางเอกรอคอยก็มาถึงเมื่อเธอได้ลงแข่งแทนนักมวยที่ได้รับบาดเจ็บถึงฝีมือจะยังไม่เท่าไหร่แต่ความพยายามที่ผ่านมาก็ทำให้เจ้าของค่ายลงสมัครให้กับมือวันนี้ระหว่างที่นางเอกกำลังช่วยงานที่บ้านเฮาคุณที่แวะมาแลกน้ำฟรีพอเห็นนางเอกที่เปลี่ยนไปด้วยความตกใจก็เลยวิ่งหนีแต่ก็โดนนางเอกวิ่งไล่มาจนทันเฮาคุณที่ตอนนี้กลายเป็นกรรมกรเต็มขั้นหลังจากโดนไล่ออกพอรู้ว่านางเอกเตรียมจะลงแข่งเพราะอยากจะเอาชนะสักครั้งในชีวิตคำพูดที่เจ็บปวดยิ่งกว่าถูกด่าก็ทำให้ห้าวคุณไม่มีหน้าจะไปดูเธอแข่งอย่างที่ชวนเพราะจุดเปลี่ยนชีวิตของแต่ละคนอยู่ที่การตัดสินใจของเราเมื่อเลิกทางเดินแล้วก็ต้องไปต่อทำเพื่อตัวเราเองนายเอกซ้อมหนักจนถึงวันแข่งที่มาพร้อมกับร่างและหัวใจดวงใหม่สำหรับศึกแรกของชีวิตแต่พอต้องเจอแชมป์4สมัยเจ้าของค่ายที่มาเป็นโค้ชจึงได้ให้นายเอกไม่ต้องฝืนถ้าไม่ไหว ก็พร้อมจบเกมได้ตลอดเวลานายเอกผ่านยกแรกไปอย่างสะบักสะบอม แต่เธอก็ยังไม่ยอมแพ้กัดฟันไปต่อจนมายกที่2ที่โดนจัดหนักซ้ำเข้าไปจนแทบยืนไม่ขึ้น พ่อแม่กับทุกคนที่อยู่ในสนามเห็นแล้วก็ใจหายทั้งสงสารและนึกไม่ถึงว่านางเอกที่ไม่เคยสู้ใครจะยืนหยัดทนมาได้ขนาดนี้นางเอกที่ยังขอสู้ต่อในยกที่3เธอหาโอกาสใช้หมัดซ้ายที่เก็บไว้เป็นอาวุธกระหน่ำใส่คู่ต่อสู้จนล้มไปกอง แต่ยังไม่ทันเห็นความสำเร็จนายก็โดนสวนกลับน็อกกลางอากาศลงไปนอนกองที่พื้น แล้วภาพในอดีตที่เจ็บช้ำโดนน้องตีเอาเปรียบจนต้องออกจากบ้านก็ลอยมา ที่ท้ายสุดเธอก็ต้องเซ็นยกบ้านให้น้องอยู่ดี แล้วยังเพื่อนสนิทที่หักหลังไม่พอ ยังให้เนกไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวกันเสียงด่าให้ แบบไม่สนใจความรู้สึกกันเลยสักนิด และแน่นอนว่าเธอก็ยอมทำรักที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนนอกจากรักของห้าวคุณที่เนกทำดีแทบตายสุดท้ายก็ได้เป็นแค่คนอื่น ไม่มีค่าในสายตาเขาฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เนกรู้ว่าโลกใบนี้มันใจร้ายกับคนอ่อนแออย่างเธอ ก็คือญาติที่นางเอกหลงคิดว่าดีกับเธอที่สุดถึงได้ยอมไปออกรายการให้ แต่มันก็คือการหลอกลวงหลอกเอานางเอกมาขายความน่าสมเพชเรียกเรตติ้งไม่ได้หวังดีคิดว่าเป็นญาติอย่างที่เนกคิด ทุกสิ่งอย่างที่เกิดขึ้นมันเลยเกินทนจนนางเอกไม่อยากอยู่ต่อ แต่ความตายก็ยังไม่ยอมให้เธอได้ทำอย่างที่คิด ถึงเนกจะกระโดดตึกลงไป เธอก็แค่สลบไม่มีแผลเลยด้วยซ้ำและในเมื่อสวรรค์ให้โอกาสเธอเริ่มต้นใหม่นายก็เลยตัดสินใจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเอาชนะความคลี่ขาดของตัวเองให้ได้สักครั้งนายรวบรวมแรงเฮือกสุดท้ายที่มีเตรียมจะสวนกลับ แต่ก็ไม่ทันเสียงระฆังยกสุดท้ายนายยอมรับความพ่ายแพ้ลากร่างที่อ่อนแรงเข้าไปกอดคู่ต่อสู้ ที่เอาชนะไปได้อย่างสวยงาม ถึงบนเวทีนายเอกจะแพ้ แต่ในความรู้สึกของเธอแล้ว เธอชนะ ชนะความหวาดกลัว ชนะอดีต ชนะใจตัวเองได้เป็นคนที่เก่งขึ้นกว่าเก่า และที่สำคัญเธอได้ค้นพบเป้าหมายของชีวิต เราทุกคนก็เปลี่ยนแปลงได้ขอแค่อย่าหยุดยั้งที่จะทำให้ตัวเองดีขึ้น และดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ เจอกันเรื่องหน้าสวัสดีค่ะ